ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรสวนพ่อนะครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับผมก็มาต่อกันจากคลิปที่แล้วนะครับผมกับการเสียบยอดนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่ายอดยังไม่พอนะผมได้มาแค่2ยอดในรอบก่อนนะครับผมก็จะมาเลือกต้นนี้ต่อนะครับผม กับการเลือกยอดนะครับผมก็ เลือกยอดที่มันสมบูรณ์นะครับผม กับยอดที่มันโค้งๆนี่ผมไม่ใช้นะครับผม ยอดรายนี้ผมจะไม่ใช้นะครับแต่ปกติแล้วคือใช้ได้นะผมสำหรับ ยอดอย่างนี้นะครับแต่ผมไม่ค่อยจะใช้เพราะว่ามันความ สมบูรณ์ไม่ค่อยจะมีนะผมแต่ว่าสำหรับคนที่เขาเสียบขายนะผมต้องใช้จำนวนยอดที่เยอะนะผมเขาก็ส่วนมากก็จะเอายอดพวกนี้ไปด้วยนะผม ก็สำหรับตัวผมนะครับใช้ในสวนตัวเองผมก็จะใช้เป็นยอดกระโดงนะผม นี่นะผม เป็นยอดพุ่งงี้นะผม ก็ตัดแต่งทิ้งไปเลยนะครับสำหรับพวกนี้นะ โอเคครับ เป็นไปได้นะผมอย่าใช้ยอดที่มันมีใบอ่อนเยอะนะผม อันนี้มันเป็นกาบเลี้ยงนะผมไม่ใช่ใบนะครับก็ พอฝืนใช้ไปได้นะผมก็จะลองใช้ดูนะผมว่าจะติดไม่ติดเดี๋ยวก็มาดูกันอีกทีนะครับผมแต่ปกติแล้วมันไม่ค่อยจะติดนะผมถ้ามีกาบยอดอ่อนอย่างนี้นะผมก็ แต่ผมจะลองฝืนดูนะผมเพื่อ พี่น้อง FC นะผม จะได้เอาความรู้ไปใช้นะผมผมก็จะทดลองกันให้ดูนะครับ ก็มาดูกันที่ต้นต่อไปผมจะเสียบเลยนะผม ก็เป็นต้นที่ผมเสริมรากในคลิปก่อนหน้านี้ไม่กี่วันนะครับผม ประมาณ3วันนะผมหลังจากผมเสริม รากไปแล้วนะผมก็จะมาทำการเสียบยอดนะผม นี่นะ การเสียบยอดนะผม ก็เสียบขึ้นมาผมก็จะไม่ตัดทิ้งนะผมยอดด้านบนนี้จะให้มันเป็นตัวกันความร้อนนะผม เป็นตัวช่วยกันความร้อนจากแสงแดดนะครับผม ถึงช่วงนี้จะเป็นหน้าหนาวก็ ช่างครับผม เพราะยังมีแดดนะครับผม โอเคนะผมมาเลือกด้านที่เราจะเสียบกันเลยนะผม นี่ผมจะเลือกด้านฝั่งนี้นะผมอาจจะย้อนแสงสักหน่อยนะผมแต่ก็เดี๋ยวให้คุณพ่อถ่ายฝั่งด้านนี้นะผมเพื่อว่าจะได้สาดกล้องมาตรงส่วนที่ผมเปิดปากแผลได้ สะดวกนะผม ก็มาเปิดปากแผลเลยนะผม อ๋อ รู้สึกว่าผมจะลืมเตรียมถุงนะครับผมเดี๋ยวขอเตรียมถุงสักครู่หนึ่งนะครับ นี่นะ นี่ก็เหมือนเดิมครับถุงแกงร้อนนะครับผม ถ้าว่าใคร มีงบสูงๆหน่อยหรือ ใช้จำนวนเยอะๆนะผมแนะนำให้ไปซื้อพลาสติก ซีลนะครับผมมันจะเป็นพลาสติกแผ่นพลาสติกอย่างนี้เลยนะครับผม ไม่ต้องใช้ถุงแกงร้อนไม่ต้องมาเที่ยวเปิดถุงให้เสียเวลานะผมแต่สำหรับสวนของผมคือ ทำไปเรื่อยๆนะผมไม่ได้รีบเพราะผมไม่ได้ทำรับจ้างใครผมทำในสวนตัวเองผมก็ ไปเรื่อยๆนะครับใช้สิ่งที่มีมา ดีไซน์มา <coughs> ใช้ในสวนนะผมเป็น DIY นะผม ก็ดีกว่าเสียทุนไปกับ ของที่เราสามารถหาได้ในครัวนะผม โอเคนะผมเปิดออกมาเป็นอย่างนี้นะผม เรียบร้อยแล้วเราก็มาเปิดแผลกันเลยนะผม แผลที่เปิดนะผมประมาณไม่เกิน3ข้อนิ้วนะผม ก็เปิดออกมาเลยนะผม อย่าลืมนะว่าองศา ของแผลที่เปิดก็มีผลนะผม สังเกตดูนะผมถึงว่าผมจะเปิด แคบนะผมแต่ว่าผมจะเอียงมีดนะผมในการเปิดนะผม โอเคนะครับ ถามว่าทำไมต้องเอียงมีดนะผมขอบด้านข้างนะผมถ้ามันสูงจนเกินไปนะผมผ้าเทปมันจะกดยอดส่วนนี้นะผมเข้าไปไม่ชิดกับ เยื่อเจริญนะผมทำให้การติดของยอดมันเปอร์เซ็นต์ติดมันน้อยนะผม โอเค นี่นะฮะ มันก็จะเขียวอย่างนี้เลยนะผมสำหรับเยื่อเจริญที่มันสมบูรณ์นะผม นี่นะด้านในก็จะสีเขียวนะผมด้านในเปลือก ของ ต้นทุเรียนนะผมเยื่อเจริญก็จะเขียวอย่างนี้นะ โอเคนะผมแล้วก็ยอดที่เรานำมาเสียบนะผมก็เลือกมาเรียบร้อยแล้วก็ตัดแต่งนะผม นี่นะครับผม อาจจะย้อนแสงหน่อยนะผมแต่ก็ <coughs> ต้องขออภัยกับท่านผู้ชมด้วยนะครับผม นี่ปาดทิ้งไปเลยนะครับผม อย่างที่บอกนะผมพยายามปาดให้มันเฉียงๆเยอะๆเข้านะครับผม องศาที่เรา ปาดยอดก็มีผลนะครับผม นี่นะฮะเราปาดให้มัน เฉียงๆนี้นะครับผม แล้วก็ทำการ ตัดด้านหลังนี้ด้วยนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เรามาทำการเหน็บนะครับผม อันนี้มันฟางอยู่แล้วเราก็เหน็บลงไปเลยนะครับ โอเค ส่วนผ้าเทปก็จากคลิปที่แล้วที่ผมแกะไว้แล้วนะครับผม ผ้าเทปนี้กับอันนี้เป็นผ้าเทปชนิดเดียวกันนะครับผมแต่อันนี้จะเป็น2ชั้นยังไม่ได้ลอกนะครับผมแต่อันนี้คือลอกแล้วนะครับ มันก็จะดึงได้ไม่เยอะเหมือนกับผ้าเทปด้านล่างนะครับผม เพราะมันจะขาดได้ง่ายนะครับผม เราต้องถนอม หน่อยนะครับผมถ้าขาดขึ้นมามันก็จะต่อกันยากนะครับผม เราต้องทับผ้าเทปนะครับผมมันจะทำให้ รอย ที่เราพันมันจะไม่ค่อยสนิทนะครับผม โอเคนะครับ พยายามจัดยอดให้อยู่กึ่งกลางนะครับผม นี่เราพันมาตรงที่เราเปิดให้แผล ของยอดมัน ถึงกับผ้าเทปเราพันไปถึงรอยแผลที่เราปาดแล้วนะครับผมแล้วก็พันลงมาอีกนะครับถ้าผ้าเทปเหลือนะครับผม เพื่อความแน่นนะครับผม เราพันได้อย่างนี้นะครับก็ผูกเก็บนะครับผมเก็บยอดเก็บปลายของผ้าเทปนะครับผม แล้วก็ใช้ถุงนะครับมาห่อครับ เหมือนเดิมนะครับผม ก็ดูนะครับถ้าว่ามันเกะกะก็เราก็ตัดแต่งซะบ้างนะผมคั่วมันก็ไม่เป็นไรนะครับผม โอเคนะครับ ส่วนการพันนะครับผมเน้นให้พันส่วน แผลรอยผ้าเทปเนี่ยมันจะมีแผลที่ยื่นพ้นออกมานะครับผม เราพันตรงนี้ก็ได้นะครับผม แต่ต้องให้ห่อด้านยอดนี่คือต้องห่อมิดนะครับผมส่วนผ้าเทปนี่เราจะพันห่อไปด้วยเลยก็ได้หรือไม่พันห่อก็ได้ครับเราจะมาพันห่อช่วงนี้ก็ได้นะครับผม แต่อย่าให้น้ำลงในนี้ได้นะครับผม นี่นะฮะเราก็พันห่อมาเลยนะครับผม เราก็ซ้อนนะครับผม พยายามให้ด้านบนนี้แน่นๆเข้าไว้นะครับผมอย่าให้น้ำลงได้นะครับ โอเคนะครับผม จะตัดออกเลยนะครับผมเชือก เราก็มาห่อด้านล่างนี้นะครับผม พยายามอย่าให้ยอดสัมผัสกับถุงพลาสติกนะครับผม พอน้ำมันจะไหลลงมาได้นะครับผม จะไหลลงมาตามยอดนะครับตามถุงพลาสติกนะครับผม แบบนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับผมสำหรับถุงพลาสติกที่พันนะครับผม ถือว่าห่อพ้นมาเลยนะครับผม โอเคนะครับ ดูนะครับผมอย่าให้ยอดสัมผัสกับถุงพลาสติกนะครับผม พยายามดูนะครับแล้วก็ ให้มันซ้อนกันนะครับผมถุงพลาสติกนะครับด้านหลังนะครับผมอย่าให้มีช่อง ให้แมลงเข้าได้นะครับผม โอเคนะครับผม โอ้ ด้านล่างไม่ต้องแน่นเยอะนะผมเพราะว่าเราจะให้น้ำมันไหลออกนะครับผม โอเค นี่นะผมสำหรับการเสียบยอดนะผม <coughs> ก็จะมาให้ทุกท่านชมกัน ต่อเนื่องนะผม3คลิปนะผมก็เป็นคลิปที่ผมถ่ายวันเดียวกันเลยนะผมก็ ต่อเนื่องนะครับ ก็จะดองไว้นะผม ก็อันนี้เป็นการเสริมรากนะผมอันนี้ประมาณ3วันนะผมที่ผมทิ้งช่วงแล้วมาเสียบยอดนะผมอย่าทิ้งให้นานเกินไปนะผมถ้าว่าเราทิ้งนะผมถ้าจะทิ้งแล้วมาเสียบทีหลังก็ให้ประมาณ1เดือนนะผมถึง2เดือนถึงจะมาเสียบยอดแต่ถ้าเราจะไม่ทิ้งนะผมก็ย้ายเกิน 1สัปดาห์ดีที่สุดนะผมหรือว่าเสริมรากเสร็จก็มาเสียบยอดเลยนะผมแต่ย้ำนะครับอย่าเสียบยอดให้ตรงกับรากที่เสริมนะผมถ้าเราจะเสียบเลยนะผมเพราะว่า ด้านนี้นะผมการประสานเนื้อเยื่อของรากที่เรามาเสียบกับลำต้นยังไม่สมานนะผมน้ำเลี้ยงไม่สามารถส่งไปเลี้ยงยอดที่เราเสียบได้นะผมให้เสียบอีกฝั่งหนึ่งที่เราเสริมรากนะผมแต่เพราะว่า เราเสียบยอดติดเรียบร้อยนะผม เราตัดส่วนนี้นะผมรากที่เราเสริมไปนะครับ มันก็จะสนิทพอดีนะผมมันก็จะส่งน้ำเลี้ยงขึ้นมาหาต้นมันไปไหนไม่ได้หรอกครับเพราะว่าด้านบนมันไม่มียอดแล้วมันก็จะมาเลี้ยงยอดนี้นะผมจึงจะเป็นผลที่ดีนะครับผมแต่ถ้าเรามาเสียบฝั่งนี้ โอกาสติดจะน้อยนะผมถ้าเรามาเสียบเลยหลังจากเสริมรากนะผม เราต้องมาเสียบฝั่งนี้นะครับ <coughs> แล้วก็ หลายคนบอกว่าอ้าวแล้วถ้าเสียบฝั่งนี้แล้ว น้ำเลี้ยงจากรากที่ส่งขึ้นมามันจะไม่ได้เลี้ยงยอดสิ คือถ้าเราตัดยอดด้านบนนี้ทิ้งแล้วนะครับหลังจากยอดติดนะผมมันก็ไปไหนไม่ได้มันก็ต้องส่งมาเลี้ยงยอดอยู่ดีนะผมเพราะว่ายอดนี้มันก็จะ ห่อ รอยแผลที่เราตัดเรียบร้อยนะผมมันก็จะมารับน้ำเลี้ยงจากรากนี้เพิ่มเติมอีกนะผม มันก็เป็น หลักการเล็กๆน้อยๆนะผมที่มาบอกกันนะผมสำหรับคนที่มีข้อสงสัยนะครับ แล้วก็ไป ดูกันที่ต้นต่อไปนะผมสำหรับคลิปนี้ ในตอนนี้นะผมก็ต้อง จบกันเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วก็ไปต่อกันที่คลิปต่อไปนะครับผมในโอกาสต่อไปผมจะไปเสียบยอดนี้ต่อนะครับผม ก็ จะออกวันไหนก็รอติดตามชมกันนะครับผมช่วงนี้ก็จะมีการเสริมรากเสียบยอดแบบรัวๆนะผมเพราะว่าตอนนี้ก็ คิดคอนเทนต์ไว้อยู่นะครับแต่ก็ยังไม่มีเวลาผมต้องมาทำการเสียบยอดเสริมรากก็เลยมาถ่ายท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผมเผื่อหลายๆท่านบอกว่ายังไม่ชัดยังไม่เมคยังไม่โอเคนะผมว่า เราทำยังไงถึงมันติดหรือไม่ติดหรือยังไงนะผมอยากดูกลเม็ดเคล็ดลับผมก็มาทำกันให้รัวๆเลยนะผมให้ทุกคนได้ดูได้สังเกตดูนะผมว่าผมทำยังไงถึงมันได้ติดนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ